ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ วันนี้คุณหมอก็อาจจะเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในรอบเดือนมีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศหยั่งรู้อนาคตสดๆนะ วันอาทิตย์ เอาวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเป็นยังไงบ้างนะวันอาทิตย์อ๋อวันอาทิตย์นี้ดีนะ อ่าการเงิน การเงินดีถ้าวันอาทิตย์ไปขอพรกับองค์พระพรหมนะ นะเป็นการเสริมดวงนะองค์พระพรหมนะหรือว่ามีการเดินทางนะมีคู่รักเป็นชาวต่างชาติวันอาทิตย์นะธุรกิจนำเข้าส่งออกโดดเด่นหรือว่าจะขยาย ไปสาขาไปต่างประเทศมีการเซ็นสัญญาร่วมงานกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะสมัครงานก็จะได้หรือว่าใครที่รอคอยอยู่ก็ท่านมีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรนะวันอาทิตย์เนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะคะการงานก็โดดเด่นนะมีโอกาส โดดเด่นอาชีพทหารเครื่องแบบผู้พิพากษาตำรวจทนายความเนี่ยดีนะเดี๋ยวหมอนีน่าแนะนำนิดนึงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามนะคะอันนี้แบรนด์สวยๆบายหมอนีน่าแม่นๆนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ผิวขาวนะคะลดน้ำหนักมีสบู่กูต้าครีมกูต้านะคะ ใครอยากสวยและรวยมากนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเข้าไปดูได้ที่ เว็บไซต์สวยๆ ดอท คอม นะก็มารับมาเป็นตัวแทนของหมอนีน่านะคะก็ต่อนะ สำหรับชาวอาทิตย์ อ่ะวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนาะวันอาทิตย์ เออประมาณกลางกลางเดือนหน่อยนะ เออสุขภาพอะไรไม่ดีนะ เนี่ยไปถวายเทียนนิดนึงชาวอาทิตย์นะจะเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพเนี่ยมีโอกาสชาวอาทิตย์พอกลาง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 เดือนไปแล้วเนี่ยการงานที่ทำอยู่มันก็มีโอกาสเหมือนว่า เออโดนพักงานชั่วคราวหรือลาพักร้อนหรือโดนแบบว่าปลดงานนะชั่วคราวด้วยนะชาวอาทิตย์แต่ก็จะผ่านไปได้เนี่ยวันอาทิตย์ก็ต้องเสริมดวงนะไป ถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงเงี้ยเสริมดวงนะแต่มีโอกาส ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยวันอาทิตย์นะการงานช่วงนี้ยังไม่ไม่มีจังหวะลงทุนนะกลางเดือนเนี่ยลงทุนการการเงินเนี่ยเป็นเงินหมุนนะได้มาเหมือนว่าช่วงกลางกลางเดือนยิ่งเงียบอย่างหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยน้อยนะก็เดี๋ยวท่านใดที่ สนใจบูชานะคะเป็นกำไลนาคแหวนนาคเสริมดวงนะคะอัญมณีเสริมดวงสิบสองราศีนะคะเข้าไปดูได้ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆหรือ Facebook อาจารย์นีน่านะคะเดี๋ยวเรามาต่อสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะใน ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะคะ อ่า การงานเนี่ยถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่อะไรเงี้ยนี่โดดเด่นนะ อ่าขายทองคำรูปพรรณอะไรอย่างเงี้ยร้านทองอะไรเงี้ยก็ดีนะขยายสาขาด้วยนะการงานเจรจาอะไรเงี้ยดีด้วยหรือใครที่ทำงานในเรื่องของเซลแมนขายรถหรือว่าเป็นทหารตำรวจเครื่องแบบอัยการอะไรเงี้ยก็ถือว่าโดดเด่นนะเป็นครูบาอาจารย์ก็มีโอกาสเปิดโรงเรียนกวดวิชาในช่วงของปลายปลายเดือนนี้ด้วยนะ การงานเด่นยักษ์ใครที่กู้เงินซื้อรถอะไรซื้อบ้านในช่วงปลายเดือนนี้ชาวอาทิตย์ก็จะผ่านเลขนำโชค สำหรับชาวอาทิตย์อ่าเลขอันนี้เลขเจ็ด อ่า เจ็ดสี่สามนะได้เข้าไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะเสริมดวงสำหรับชาวอาทิตย์ก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ